ตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมานะครับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองวันนี้มีนัดในการไต่สวนพยานหลักฐานครั้งที่สี่นะครับในคดีที่จำเลยก็คือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีความผิดฐานปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวโอ้เข้มข้นมาตั้งแต่เช้านะครับซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ก็เดินทางไปที่ศาลด้วยตนเองเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็พยานปากสำคัญก็คืออดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์ที่ติดตามการทุจริตโครงการนี้อย่างต่อเนื่องผู้สื่อข่าวของเรานะฮะรายงานสดๆมาจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองติดตามได้เลยนะครับจากคุณจริยาสิริสรรพงศ์ผู้สื่อข่าว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
Thairath ทีวีครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ค่ะก่อนเข้าร่วมรับฟังการไต่สวนนะคะก็มีท่าทีมาจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ระบุว่ารู้สึกแปลกใจหลังถูกกกต.ยื่นร้องเรียกค่าเสียหายจำนวน สองพันสี่ร้อย ล้านบาทที่ทำให้การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดความเสียหายส่วนจะฟ้องกลับหรือไม่ก็คงต้องขอรอดูรายละเอียดก่อนค่ะ สาเหตุที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีระบุว่ารู้สึกแปลกใจที่ถูกกกต.ยื่นฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจำนวน สองพันสี่ร้อย ล้านบาทกรณีทำการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เสียหายเนื่องจากมีการยุบสภาไปแล้วรวมถึงจัดให้มีพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งไปแล้วด้วยค่ะ
ในส่วนตัวก็แปลกใจค่ะก็ตั้งข้อสังเกตนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งแล้วแล้วดิฉันเองก็ทำตามกฎหมายแล้วก็ตามกระบวนการทุกอย่างอะค่ะก็เลยยังไม่แน่ก็เลยยังไม่ทราบว่าทำไมตรงนี้นะคะก็ทำไมถึงผิด การในการสู้เรื่องนี้ยังไงบ้างคะก็คงต้องมีเอ่อคงต้องได้รายละเอียดก่อนนะคะก็คงต้องว่าไปตามกระบวนการนะคะนะคะค่ะก็ยืนยันนะคะอย่างที่เรียนว่ายืนยันว่าเราก็ทำตามขั้นตอนแล้วก็กระบวนการทุกอย่างนะคะตามกฎหมายค่ะค่ะ ก็จริงๆแล้วโดยหลักเป็นอย่างนั้นนะคะก็ขอขออนุญาตพอดีกว่านะคะเพราะว่าอยู่ข้างหน้าค่ะก็พอแล้วนะค่ะก็ขอได้รายละเอียดก่อนนะคะก็อย่างที่เรียนว่าตั้งข้อสังเกตไปแล้วอะค่ะ
ขณะที่การไต่สวนพยานโจทก์วันนี้นะคะมีพยานปากสำคัญจำนวนสองปากเริ่มจากนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งทีมทนายจำเลยนะคะจะซักค้านการให้ข้อมูลเรื่องการระบายข้าวเพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคณะอนุกรรมการระบายข้าวและไม่ได้เชื่อมโยงถึงนางสาวยิ่งลักษณ์และจะพยายามชี้ให้เห็นนะคะว่านางสาวยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้ละเลยการตรวจสอบโดยได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบเรื่อง จี ทู จี และการระบายข้าวทันทีหลังมีปัญหาค่ะ นายแพทย์วรงค์ระบุนะคะว่าก่อนเข้าร่วมการไต่สวนยังระบุด้วยนะคะว่ามีความพร้อมเต็มที่มากกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาในการที่จะตอบคำถามของทนายฝ่ายจำเลยค่ะ
แล้วการซักค้านเนี่ยผมก็เชื่อว่าคนจะต้องมีมุมต่างๆที่มีการโต้เถียง ก็หยุดยกเว้นถ้าศาลท่านตัดคำถามที่ไม่มีสาระออกครับ แต่ก็ ครั้งนี้ก็เป็นการเตรียมพร้อมที่สมบูรณ์ พร้อมกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ขณะที่พยานปากที่สองนะคะคือนายวิชามหาคุณอดีตกรรมการปปช.จะเน้นหนักไปเรื่องกระบวนการไต่สวนก่อนการชี้มูลที่มีการไต่สวนโดยไม่เป็นธรรมไม่ครบถ้วนทุกประเด็นและตัดพยานสำคัญออกจากสำนวนรวมทั้งปปช.ได้ดำเนินการพิจารณาคดีนางสาวยิ่งลักษณ์รวดเร็วกว่าคดีอื่นๆเมื่อนำมาเปรียบเทียบกันค่ะ สำหรับบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้านะคะนอกจากจะมีกลุ่มนปช.มาให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์แล้วยังมีอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เดินทางมาให้กำลังใจนายแพทย์วรงค์ด้วยรวมถึงมีมวลชนกปปส.ที่มาอยู่บริเวณด้านอื่นของอาคารนี้นะคะ ทั้งนี้นะคะระหว่างที่อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เดินเข้าห้องพิจารณาคดีมีกลุ่มนปช.ที่อยู่ด้านหน้านะคะก็ได้ตะโกนโห่แต่ก็ไม่ได้มีความวุ่นวายใดๆเกิดขึ้นค่ะ ค่ะนอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวอื่นนะคะจากนายถาวรเสนเนียมอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ที่เดินทางมาให้กำลังใจนายแพทย์วรงค์นะคะระบุว่าส่วนตัวก็เตรียมที่จะยื่นฟ้องร้องนางสาวยิ่งลักษณ์ร่วมกับกกต.เหมือนกันฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจนทำให้การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นโมฆะซึ่งจะยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติค่ะ จริยาสิริสันพงษ์ข่าว ThairathTV รายงานสดจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ
ครับวันนี้ก็มีกำลังใจหลายฝ่ายนะฮะทั้งของอดีตนางอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับแล้วก็มีของอดีตกรรมการปปชนายวิชามหาคุณรวมถึงทางพรรคประชาธิปัตย์ด้วยแล้ว